สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ตำรวจ เจอสุนัขอยู่ข้างทางด่วน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความชื่นชมเป็นอย่างมากหลังจากที่ตำรวจทางหลวงได้พบกับสุนัขตัวหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะหลงกับเจ้าของจึงได้เข้าช่วยเหลือและประกาศตามหาเจ้าของโดยระบุว่า ตามหาเจ้าของให้น้องทุกชีวิตบนท้องถนนเป็นหน้าที่เราที่ต้องปกป้องดูแลเพราะทุกชีวิตมีค่าสำหรับเราเสมอ แปดหนึ่งสามศูนย์ รถตรวจเขตสามตำรวจทางหลวงมอเตอร์เวย์สายเจ็ดกรุงเทพมหานครมาบตาพุธร้อยตำรวจโทณรงค์ชัยถี่ถ้วนพลขับดาบตำรวจสมสมัยเดชยศดีพงววสิบกมเก้าสิบบวกห้าศูนย์ศูนย์ขาเข้ากรุงเทพมหานครพบสุนัขพลัดหลงเข้ามาในมอเตอร์เวย์ที่มีท่าทางตื่นกลัวและหิวกระหายน้ำเจ้าหน้าที่รถวิทยุแปดหนึ่งสามศูนย์จึงได้นำน้ำดื่มไปป้อนให้บรรเทาอาการกระหายน้ำและเพื่อทำความคุ้นเคยจากนั้นได้อุ้มขึ้นรถไปเลี้ยงไว้ที่หน่วยสอบสวนเขาเขียวเพื่อประกาศหาเจ้าของต่อไปน้องหมาพลัดหลงกับเจ้าของคงหิวคงตื่นกลัวคงคิดถึงบ้านแชร์ไปตามหาเจ้าของให้น้องครับตอนนี้น้องอยู่ที่หน่วยสอบสวนเขาเขียว ศูนย์ สอง สาม หก สี่ แปด สี่ สี่ ห้า ในเส้นทางเราเป็นทุกอย่างให้คุณเพราะทุกชีวิตบนเส้นทางเป็นหน้าที่ที่เราต้องปกป้องดูแลสิ่งที่ทำไม่ใช่แค่หน้าที่แต่สิ่งที่ทำเราทำจากหัวใจเพราะเราคือตำรวจทางหลวง ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ